เข้ามาหน้าวัดเลยขโมย
นี่จะเวลาปีด้วยนะเวลาปีด้วย
ไม่เข้า มันก็เดินกลับไปใหม่เข้ามาใหม่
ดึงออกจากไอ้คอมตัวนั้นเองมา
อันนั้นมันเป็นเหมือนไม้เหมือน
ขึ้นกำลังเดี๋ยวก็ออกนี่ไปก็ไปปีนขึ้นนะ ปีนขึ้นตรงบันไดเนี่ย
ผมที่ฟัง
มันก็ปีนขึ้นบันได
ครับหลวงพี่ นี่มันเอาตู้ยัง
ยังครับยังเข้าข้างหลังเนี่ย มันจะเข้า มันเดินเวียนอยู่แล้ว มันไปเข้าไปตรงหลัง เดี๋ยวถ้ามันก็จะลงตู้นะ ถ้าเจอตู้เวลามันเดินกลับมามันไม่ได้อุ้มอะไรกลับแล้วอ่ะ
มันไปตัวเปล่า มันต้องไปกิน
มันก็ถ้ามันทิ้งไว้บนก็ต้องเจออยู่บนนี่มันต้องอยู่ในสระ โอ้ยกใหญ่เลยเนี่ย
ไปไว้ข้างหลังตอนเช้ามาชีก็จะมาเอาไปไว้ข้างหลังพอตอนเย็นประมาณ
กุญแจลูกใหญ่ไหมครับแม่ชีครับที่คล้องอยู่
อ๋อแสดงว่าเขาต้องหาอะไรตัดได้นะเป็นครีม
อ้าวผมดำไปหาว่าจะถ่ายด้วยเห็นไง
มันไม่เห็นหรอก
ยังมีตังค์อยู่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
มีตังค์อยู่มีตังค์อยู่
ยกเลิกยกเลิกเจอได้เจอได้
ต้องรับต้องรับ ยังมีเหรียญยังมีเหรียญอันมานี่ไง
ยังไม่ได้บอก
บอกมานี่
ชุดเวลาน้ำยกเลิกป่ะนะ
พระจางตรงกลางสลักพอดีเลยมันรอยบุ๋มไง
นิดเดียวนะ
มาเลย มาเจอแล้วเจอแล้ว
คนโยนลงเอง
รวมได้ที่ใกล้มือ
ของข้างใน
ประตูมันปิดแต่มันเอากุญแจไปไงชีที่ไหนคิดว่าไปชีลืมกุญแจล็อกหรือเปล่าลืมล็อกกุญแจเปล่าเอากุญแจไม่มีก็เลยโทรบอกพ่อประหลัดเนาะ
ใช่ใช่ อืม
แล้วมาดูเก๊ะเรามีตังค์อยู่มีเหรียญอยู่เนาะ1,600 บาทก็หายไปทั้งกระเป๋าเลย ก็เลยแน่ใจไปโดนเลยก็ไม่กล้าโทรไปบอกพ่อประหลัดเราหลงหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อคือลอง
แล้วฝาก็เปิดจ้ะ
ตรวจสอบดูก่อนว่าเราหลงหรือเปล่า
ค่ะค่ะไม่ชีไม่แน่ใจว่าชีหลงหรือเปล่ามีปิดกุญแจเปล่ากุญแจหายไปด้วย
ก็มีเงินในเก๊ะแล้วก็หันมาดูตู้บริจาคหายไป
ค่ะ จ้ะจ้ะ
แล้วก็เงินในบาท
อืม
จ้ะ บาทใหญ่ก็มี
รวมๆแล้ว
หลายหมื่น
ก็ไม่ชี้ไม่แน่ใจคือเพราะวันนั้นเขารถบัสมา4 คันนะคะอุดร
อืม
ทำหมดเลยแล้ว
ก็น่าจะ หลักหมื่นขึ้นเนาะ
มันหลายวันอะเนาะไม่ได้เปิดไง ไม่ได้เปิดตังค์เลยว่าตั้งใจวันที่30นี่จะเปิดเนาะจะขายกุญแจเก็บเงินส่งพระประหลัดค่ะ
ก็โดนขโมยไปซะก่อน
ค่ะ